สวัสดีครับ เพื่อนๆ เกษตรกรที่ ติดตาม KCF Khanchai Farm ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมา อัปเดต ตู้ฟักไข่นะครับ ทำมาจาก ลังพลาสติก นี่เป็นไข่ไก่นะครับ ที่เรา ฟัก ไว้นะครับ เป็น แบ่งเป็นรุ่นๆนะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดสี่รุ่น ห้ารุ่นทั้งรุ่นที่กำลังฟักอยู่นะครับ ที่ฟักเป็นตัวแล้วนะครับ นะครับ รุ่นนี้เป็นของวันที่สิบเก้าครับที่ฟักออกมานี่คือ ของวันที่สิบเก้าตุลานะครับ วันนี้วันที่ สิบนะครับ พฤศจิกา ก็ฟักออกมาสองตัวอีกตัวหนึ่งก็กำลังฟักนะครับ กำลังเจาะไข่อยู่นะครับ นี่คือกรงอนุบาลนะครับ ผลจากการฟัก ด้วยตู้ฟักไข่นะครับ ที่ทำมาจาก ลังพลาสติกนะครับ กล่องพลาสติก ก็มีทั้งหมด เก้าตัวแล้วนะครับ ตรงกรงอนุบาลผมก็จะใส่หลอดไฟไว้หนึ่งหลอดนะครับ แล้วก็มีตัวควบคุมอุณหภูมินะครับ ควบคุมอุณหภูมิไว้ที่ประมาณ สามสิบห้า นะครับ เมื่ออุณหภูมิ ต่ำกว่า สามสิบห้า นะครับ หลอดไฟก็จะติดนะครับ ครับตู้ฟักไข่นี้ก็ได้ทำคลิปไว้ให้ดูแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ เป็น ตู้ฟักไข่ที่ ทำ ตามคลิปของช่อง สมายฟาร์มนะครับ มาดัดแปลงนะครับ ใครที่สนใจก็ไปดูที่ ต้นฉบับก็ได้นะครับ ของ สมายฟาร์ม ผมก็จะ ฟักเป็นรุ่นนะครับ สะสมไว้ รุ่นหนึ่งก็ประมาณ หกวันนะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นของวันที่ ยี่สิบหก เดือน ตุลานะครับ แล้วก็มีรุ่นของวันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกา แล้วก็มีรุ่นของวันที่เจ็ด เดือนพฤศจิกานะครับ ผมจะทำเครื่องหมาย X กับ O ไว้นะครับ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการ กลับไข่นะครับ ก็เดี๋ยว รอบนี้ก็จะกลับให้เป็นตัว X นะครับ ส่วนที่ใส่ตัว O สองตัวกับ ตัว X สองตัวนี้เป็น เพื่อนมาฝากนะครับ เป็น ไก่ ไก่ชนนะครับ เขามาฝากให้ฟักนะครับ ก็จะเก็บ สะสมไว้ก่อน ในอุณหภูมิปกตินะครับ พอถึงรอบฟักเราก็มาเขียน เครื่องหมายนะครับ ตู้ฟักไข่รุ่นนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ จากที่เคยทดลองมาหลายๆแบบ แบบนี้ก็ฟักออกมาได้นะครับ ส่วนอาหารที่ใช้อนุบาลก็จะมีอาหารไก่เล็กผสมกับ ปลายข้าวนะครับ ที่มาจากโรงสีนะครับ ลูกไก่ก็แข็งแรงดีนะครับ ตู้รุ่นนี้เราก็ ใช้การกลับมือนะครับ ส่วนใครที่จะไปดัดแปลงเป็น ใช้มอเตอร์กับไข่อัตโนมัติก็ไปศึกษาดูนะครับ จะเห็นหลอดไฟติดนะครับ เพราะว่าอุณหภูมิ ได้ต่ำกว่าที่ ตั้งไว้ครับ ผมจะตั้งไว้ที่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ครับ วันหนึ่งก็ใช้เวลากลับอยู่ที่สามรอบนะครับ เช้ากลางวันเย็น ก็จะมีหลอดไฟที่ให้ความร้อนนะครับ แล้วก็มี เครื่องเขาเรียกว่าอะไร เครื่องพ่นไอน้ำนะครับ เครื่องพ่นหมอกนะครับที่ ใช้ ให้ความชื้นนะครับ ร่วมกับ ผ้าชุบน้ำนะครับ ที่อยู่ด้านข้าง เพราะว่า ระยะที่ ไก่ฟักนะครับ หลังจากวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด นะครับ หลังจากที่ เราหยุดการกลับไข่นะครับ ผมจะเอาไปไว้ชั้นสุดท้ายครับ ชั้นล่างสุด ชั้นล่างสุดนี้จะเป็นระยะฟัก เขาจะต้องการความชื้นที่มากกว่าระยะ สิบแปด วันแรก ก็จะมีผ้าที่อยู่ ตรง ข้างๆกล่องนะครับ เพิ่มความชื้นให้ไก่ระยะ สาม วันสุดท้ายนะครับ ก่อนการฟัก หากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ขอฝากเพื่อนๆกดติดตามให้กำลังใจช่องของเราด้วยนะครับ KCF Khanchai Farm คลิปนี้ก็ขอลาเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ